สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาพบกับรายการหนังสือดีกับ DPlan
โดยแปลนปริทัศน์
ค่ะ นุ้ยพิชาพัฒน์เลิศดุษยรัตน์ค่ะ
ครับหนุ่มประพลวงศาภักดีครับ
ค่ะ เราสองคนนะคะมาจากบริษัทแปลนปริทัศน์ค่ะ บริษัทที่จัดจำหน่ายสื่อการเรียนการสอนทั้งไทยและต่างประเทศ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
ประถม
มัธยม
และอุดมศึกษาครับ
ค่ะ และคราวที่แล้วนะคะที่เรามาแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษระดับอนุบาล Can Do First Step
ครับ
กันไปนะคะ แล้ววันนี้ค่ะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว วันนี้เรามาเสนอหนังสืออะไรคะพี่หนุ่ม
ครับ คราวนี้เป็นเอ่อต่อเนื่องจากระดับอนุบาลนะครับ ก็เป็นระดับประถมศึกษานะครับ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า
ค่ะ
Can Do Primary นะครับอ่าฮะ
ค่ะ
ตัว Can Do นี้เอ่อเป็นภาษาอังกฤษแบบอังกฤษนะครับ โดยเอ่อ Anglia Examination นะครับ ตัวนี้เขาทำทดสอบมาว่าสามารถเอ่อใช้ได้ตามเอ่อระดับวัย เมื่อผู้เรียนเรียนรู้จบในระดับ primary หก ถึงเอ่อระดับประถมนะครับ ก็คือจะพร้อมสำหรับเตรียมเอ่อระดับมัธยมอะฮะ
คือเป๊ะเลยข้อมูลนี่ปึกเลย
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ คือเน้นชุดนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของทักษะทั้งฟังพูดอ่านเขียนเลยใช่ไหมคะ
พูดอ่านเขียนใช่ครับอ่าฮะไม่ได้เน้นท่องจำไวยากรณ์นะครับอ่าโอเคครับอ่า
อืมค่ะ มีกี่เลเวลคะพี่หนุ่ม
ครับก็คือมีหกเลเวลนะครับ แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีเอ่อ student book นะครับหนังสือเรียนหนึ่งเล่มครับ
ค่ะ
แล้วก็ workbook หนึ่งเล่มนะครับ
อืมค่ะ workbook
ครับผมอ่าฮะ อ่าในในหนังสือเรียนนะครับ
อ่า
จะมีมีอะไรครับ
ซีดีด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ในหนังสือเรียนเราจะมี ซี ดี ให้ด้วยซึ่งเป็น ซี ดี Audio นะคะ การใช้งาน การใช้งานก็
อันนี้ครับ วิธีใช้งานนะครับก็
วิธีใช้งานค่ะ
เปิดเปิดมาจะมีเอ่อกิจกรรมนะครับ สังเกตตรงหัวหัวข้อนะครับ
ค่ะ
จะมีรูปเป็น ซี ดี ขึ้นมานะครับนะฮะตรงนี้ก็ปกตินะครับ เมื่อเมื่อไหร่ที่เปิดเจอแล้วนี่ฮะอ่า
อ่าเจอแล้วเป็นซี ดีแปลว่าบทนี้จะต้องใช้งานร่วมกับ
ครับ
ซี ดี Audio ที่เราให้ไปด้วยนะคะ
ครับ ใช่ ครับผมอ่าก็นะครับอ่าจะสังเกตเห็นได้ว่าประถมต้นเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าลักษณะการ์ตูนต่อเนื่องจากระดับอนุบาลนะครับอ่า
อืม ก็จะมี ความน่ารักน่ารัก
theme base อ่าฮะใช่คำศัพท์เนี่ยจะเป็น theme base เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อบริบทที่เราต้องเจอเจอในอย่างนะครับอย่างเลเวลแรก Friends นะครับเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนๆนะครับอ่าเลเวลสองนะครับ on the go ออกไปไกลขึ้นละอ่าครับอันนี้ธีมนี้จะเป็น colorful day นะครับอ่าฮะก็เกี่ยวกับสีสันอะไรพวกนี้นะครับอ่าฮะ
ค่ะ อืม อันนี้จะเป็นในส่วนของประถมต้นนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือป หนึ่งถึงป สาม
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วเป็นประถมปลายนี่อ่าจะเห็นเลยครับว่าแตกต่างกันชัดเจนครับ
แตกต่างค่ะเห็นเห็นเลยแหละ แตกต่างอย่างชัดเจนนะ คะซึ่งของป หนึ่ง ป สาม ก็จะน่ารัก
ครับ
ส่วนป สี่ ถึงป หก ก็จะดูมีความเป็นรูปจริงนะคะ
ครับ
รูปจริงทั้งในส่วนของหน้าปก แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาข้างในด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับตรงนี้ก็คือจะเป็นพัฒนาการตามวัยนะครับอ่า
อ่านี่อย่างนี้ค่ะ นี่เราจะเริ่มใช้รูปจริงนะคะ
ครับ
ในการสอนน้องแล้ว
ลองลองเปรียบเทียบกันดูนะครับอ่าฮะเรื่องเนื้อหารายละเอียดความหนาแน่นของบริบทสิ่งที่ต้องเรียนนะครับคำศัพท์นะฮะจะเห็นชัดเจนเลยว่าแตกต่างกันตามวัยนะครับ
นะคะ อ่าได้ ค่ะ
ตัวของเอ่อประถมปลายนะครับก็จะเน้นเรื่องพัฒนานักนักเรียนให้อ่านเนี่ยต้องพัฒนาทักษะนะครับมี thinking skill problem word solving
อืม
นะฮะ
ก็คือเหมือนกับฝึกให้น้องได้คิด
ครับ
วิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีการแก้ปัญหา
ใช่ครับ ครับ
ด้วย นอกจากอันนี้มีซีดีเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับประถมต้น
วิธีใช้ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ค่ะ และนอกจากซีดีแล้วนะคะ เรายังมีคำศัพท์ท้ายบทด้วยค่ะ นี
อ่าก็คือจะจะระบุคำศัพท์ที่เรียนในแต่ละบทครับแต่ละ
่ มีคำศัพท์ด้วย
unit เนี่ยว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
อ่าฮะครับครับผมฮะ
และถ้าสำหรับครูอาจารย์นะคะ หรือว่าผู้ปกครองค่ะ ถ้าต้องการข้อมูลของหนังสือเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ฝ่ายขายของบริษัทแปลนปริทัศน์ค่ะ
ครับนอกจากนี้ก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเราได้นะครับก็มีเอ่อเพจ Facebook แปลนปริทัศน์ครับ
ค่ะ สามารถ search ภาษาไทยได้เลยนะคะ
ครับ
และมี ไลน์ Official ค่ะ
ครับผมนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีเอ่อเว็บไซต์เอ่อ thaibookfair ดอท คอม นะครับค้นหาคำว่าแปลนปริทัศน์นะครับ
ค่ะ และทุกๆช่องทางนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เรามีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ค่ะ แล้ววันนี้นุ้ยกับพี่หนุ่มคงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ มาพบกันได้อีกในรายการหนังสือดีกับ DPlan
โดยแปลนปริทัศน์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ